ณธนาคาร อำเภอเมืองจังหวัดตาก กับนายธนาคารหุ่นของ อินเดียนแดงครับโอ้มันมาเบิกเงินครับสาวน้อยเบิกเงินไปแล้ว โอ้โหกล่องเงินมันเบิกกันขนาดนี้นะเกิด อะไรวะโอ้โห ไอ้มหาโจรครับ โอ้ยว่าแล้ว หูดับไปข้างหนึ่งเลย ไม่ไม่รู้ว่าวางตรงไหน <laughs> มันมาแล้วครับมหาโจร แสดงโดยเล็กขุนเดชและไมายมองแมงจับคุณนายสาวไป กับเล็กให้
เงินอยู่ไหนวะ
เงินเงินครับมันถามหาก็โอ้โห แจบมาแจบ
เงินอยู่ไหน
เงินอยู่ไหนครับมันถามโอ้โหถุยน้ำหน้าสมน้ำหน้าน้ำลายช่อย ชู่ว่าจะให้ ไว้ชี้ ร้อยสองสิบสามกิโลนะฮะเหยียบครับไอเด็กๆเหยียบซะแล้ว เฮ้ย เอาไงวะครับหนุ่มมังกรหยก เดชมังกร จากช่องเจ็ดโอ้ยหักโอ้ชอบเฮ้ย ศิลปะป้องกันตัวอ้าวจับได้แล้ว เอามึงยิงโดนเพื่อนเลยนะ อยู่วะครับปล่อยปล่อย อ่าเฮ้ยสิเฮ้ยชอบโอ้ยอยู่วะครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยกูหลบด้วยอย่ามึงโดนกูนะกูหลบแล้ว
ปล่อยไป
ไอ้
เงินอยู่ไหนวะ
เอาเว้ยคุณนาย
เอาผู้หญิงไป
เฮ้ยไปแบกเขานะครับหัวก็อยู่ข้างล่างไอ้ห่า โอ้ย มันเป็นหัวเราะทำไมวะ นะครับไอ้โจรมันไล่กันปล้นได้ ยังพาคุณนายกลับลงไปอีกนะฮะ เฮ้ย มาแล้วครับสำหรับ เชิญลิฟของอำเภอเมืองตาก เฮ้ย
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้มันมีโจรเยอะนักเหรอวะ
ให้ยืมครับให้ยืม
ข้าได้หนังสือมาว่า พวกโจร ไอ้นะเจ้าโจรดาคอน มันกำแหงใจแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนายอำเภอ เฮ้ยไม่เป็นไร อะไรเกิดขึ้น
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเราพูดให้มันแปลให้มันหน่อยดิ
เออ
ได้ได้ได้เอาแปลได้
อ๋อ อ๋อผู้หญิง
อ๋อมีโจร ชื่อดากอนนะที่ข้าเล่าให้เจ้าฟัง มันบอกว่า มันได้ปล้นเงินไปแล้วจับผู้หญิงไปด้วย เฮ้ยมัน อาจขนาดนี้เลยเหรอ หาเข้าไปหน่อยดิ
และแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอำเภอ เอามันไปด้วย
รอกูด้วย กูและแย่บอกช้ำข้างในเป็นโรคไข่ไหลไปแล้วแล้วก็จูงกันไปครับตัวอย่างกับควาย นะฮะ นายอำเภอและผู้ช่วยของปากเชลิฟก็นำเอา ท่านนายธนาคาร เพื่อตามล่า หาโจร และฉากต่อไปเป็นยังไงผมก็ไม่รู้
เอ้ยเมาไม่ไหวแล้วพี่พี่เอาไงดีวะ โอ้ยเราจะไปปล้นไหนต่อ
เขามีการ ท้าทายกันหลังไมค์
โอ้ย
นะ โอ้โห หลังจาก ปล้นธนาคาร เอาเงินไปแล้ว ก็ไปสัมมาเลเทเมา ไอ้หอกตัวหน้านี่มันยังเรียนอยู่แล้วเนี่ยจำไม่ผิด แต่ถ้าไอ้ตัวกลางไม่เป็นไรครับมังกรหยกเฮ้ย อันแรกนั่นมันอยู่ข้างล่างทำไมวะน่ะ มาแล้วครับนายอำเภอกับนายธนาคาร พี่น้องโอ้โห อ้าวเจอแล้วครับเจอโจร
ไอ้พวกนี้เหรอ มึงเตรียมตัว
โอ้ยโอ้โห มันยิงดังขนาดนี้เลย เวทีเทศบาลทำท่าจะแย่นะครับ โอ้โหผู้ว่าเพิ่งสั่งซ่อมเมื่อสามวันก่อนเองไปอีกแล้ว ไอ้สงสารหูกูบ้างนะเนี่ย ไอ้ ในเวอร์ชันเฮ้ย โอ้โห โชว์หน่อยโชว์หน่อยฮัชเฮ้ยฮัช เฮ้ยฮ่าเฮ้ย เฮ้ยโชว์ไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ยเอาไปเว้ยเอาไปเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ย ไปเลยเป็นไงล่ะโอ้โห เฮ้ยวัชโอ้ยเฮ้ยไอ้นักคอย มึงอยากเผยเองแข่งนักเหรอมึง จะเมาเฉยชั่ว เสร็จเช้าโอ้โห เบียร์ลีโอครับเฮ้ยสับโอ้หรือไม่เบียร์สิงห์ชั่วโอ้ยเป็นไงล่ะชั่วไอ้น้ำหนักมันก็เท่าไหร่นะก็เพิ่มขนาดนั้นอ่ะ ผมภาคผมยังเหนื่อยกับน้ำหนักส้นเท้ากันเลย ไอ้พวกนี้ไม่ปราณีแม้กระทั่งเด็กเอาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยราคาหลายหมื่นแล้วเวลามันตก เอาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนเชี่ยปะโถไอ้ อ่ะตามล่าหาความจริง นี่มึงซ่อนแนบเด็กไว้ตรงไหนบ้างเนี่ยกูทั้งตัวเลย เราหลบด้านหลังอาจารย์ณรงค์ครับมันคงไม่มาโหของผมนะ ผมก็เสียวแทนด้านล่างเหมือนกันครับโอ้โห สงสารมาเลยครับสิบเสกโลโซ ชอบเหลือเกินเพลงสงสารเฮ้ย ยังไง
นายอำเภอ
เหรอ
ดักก็เนี่ยนายอำเภอดักก็
สม สมน้ำหน้ามัน
กระถูเล่นงานเลยไง
อ่า
รูปหล่อ
นายอำเภอคนใหม่ใช่ไหม
มันใช้หน้าตาเป็นอาวุธลูกพี่
รออย่างเดียว
ไม่มีสมอง
เออ
มีเมียไม่มีเป็นโจรเป็นโจร
เออ มันเผาลูกพี่มัน
มันคนเดียวได้ไงพวกเขาจะ
โอ้ย รอได้ ใครวะเฮ้ยแล้วผู้หญิงไปไหนวะผู้หญิงอ่ะ
มันไม่ใช่นายอำเภอ
เฮ้ย ไอ้มังกรหยดผู้หญิงไปไหนวะ
ข้าของเรานี่แหละพี่
ตามหาผู้หญิง
เป็นนายอำเภอ
อ่า
ไม่ใช่
ตามล่าหาผู้หญิง
หล่อไม่ถึง
ข้างล่างก็ยิ่งดูยิ่งเสียวว่าอุดหูตามกันแล้ว
ต่อให้ถือไม้สู้ด้วย
วันหลังเล่นเบาๆหน่อยใช้หนังสติ๊กก็ได้ โอ้ยนี่คู่แข่งของเจ้าพนมไอ้เจ้าไอ้เจ้าเจ้า ช่วยอ่ะ我抽你的把心，โอ้โห ฮะโอ้ย เอาให้เอาไหมวะโอ้ยลุงกระทืบครับลุงกระทืบตัวถ้าลูกหมามันกำลังกระทืบตัว
จับไปขึ้นมา
ออกมาเลย เรียบร้อย
คิดว่ามีมีดแล้วเก่ง
ท่านผู้ช่วยนายอำเภอเรียบร้อยแล้ว ไม่เกี่ยวกับรองผู้ว่าทั้งสองท่านนะอย่าไปยุ่งกับท่านนะ
นี่คือการทรมานขั้นเทพ
ท่านนั่งเฉยๆถอดเสื้อน้อง อะไรวะไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องเลย ข้างล่างดูไปอุดหูไปแล้วครับ ดูไปเสียวไป ชุย มันไส้ ไอ้นี่โจรครับโจรโจรครับว่าช้าอำมหิต แล้วเอาในทางเนี้ยเชี่ย
เฮ้ยลายสักสวยด้วย
ดูยังไง ดูยังไงมันก็เลวครับลูกพี่ไปไหนวะชั่วหน่อยๆเห็นไหมผู้ช่วย
ไม่รู้
พี่หนีเที่ยวเหรอ
สงสัยวะ
ช่วย มันใช่
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้หัวนมสวยเหรอ
เออ เฮ้ยค่อยๆถอดนะเสื้อ โอ้ย มันเขียนด้วยมีดครับมันเขียนครับเฮ้ยมาแล้วปืนยิงนกมาแล้วครับ
นี่ลูกพี่มึงเหรอ
โอ้ มันยิงกันสนั่นด้วยปืนยิงอ่ะ อ่า โอ้โห โสหน้ามัน
ไม่หล่อเท่าไหร่ดีกว่ากูหล่อไปอีก
ระหว่างนายอำเภอ กับจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ กับเล็กนกนอก เล็กจิ้มซ้ายสะบัดไปหูแทงขวาแทงซ้ายพายโช โดนสะบัดหลังโช เล็กโชเป็นยังไง หมัดเดียวเรียบร้อยโอ้ย กับมังกรหยดชี้ โอ้ยเจ้า น้ำมันดัก เป็นไงเป็นไง มาเลยมึงเข้ามาเลย เออ
กูเพิ่งเก็บตัวมึงชวนกูอีกแล้วเนี่ย
เออ ว่าเข้าไป เออเฮ้ย ช่วยเฮ้ยไม่เกี่ยวกับปศุสัตว์จังหวัดไม่เกี่ยวกับพี่จิระไม่เกี่ยวเลย โอ้โหควงเข้าไปโอ้โห เป็นไงล่ะ เหนื่อยกับแม่ไม้มวยไทยไปสู้เว้ยสู้เว้ย วันนี้ลุ้นเหรียญทองเว้ยลุ้นเหรียญทองเว้ย กับแก้วเว้ยกับแก้วเว้ยเดี๋ยวเรามาโชว์ก่อนหนึ่งยกตั้งตุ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 ้งซ้ายนำซ้ายนำขวาสู้สู้ โดนพุงหมูสามชั้น ดูทำท่าเช่นะเหมือนไม่ก็โค โอ้มันเตะได้กระเด็นเราก็เชื่อแล้วว่ะ เจ็บเจ็บมันมาไหมโอ้โห ไม่มีความปราณีในหมู่โจร อ่า มันพูดอะไรกันวะเนี่ย
พูดอะไร
อ่า
ปืน
ปืน
เฮ้ย นายอย่างมึงอะโคตรเหี้ยเลย
เออ
โดนปืนอย่างกู
เออ ชับโอ้ยไม่ไงล่ะเป็นลูกศิษย์อาจารย์หนูสักอย่าง
ไม่จบ
นะ พระเจ้า โดนมือนิ้วซ้ายขาดไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหล็อกอีกโชว์ โอ้โหล็อกทันทีเลยโอ้ พวงใหญ่เลย ฉันไม่โดนแล้วฉันไม่โดนโอ้ยเบาๆหน่อย เฮ้ย น้ำหน้ามันโหยเล่นกันใหญ่เลย สู้มันสู้มัน เฮ้ยช่าโอ้โหกระเด็นนะ ผมไม่รู้ว่าแรงมันเยอะขนาดนี้ เราจะช่วยมันยกเต็นท์หน่อยให้มันยกเต็นท์ งานนี่เหรอวะ เอาว่ากันเข้าไป
เฮ้ย
เออ
ลูกผู้ชายจริงพอ
เออว่าไง นี่นะ
มึงกล้าดวลปืนกับพวกพี่กูวะ
พูด เอาไม้ลอยมาหน่อยเออปืนครับปืน ผมไม่เกี่ยว อ้าวตายแล้วลูกไม่ได้ใส่หรือเปล่าวะไปดูลูกก่อนดูลูกก่อนเฮ้ยเอ็งใส่แล้ววะใส่ลูกดินหนังกระติกวะ
อาหอมออกมา
งาน งานนกโอ้โหดังแล้วดังแล้ว เฮ้ยงานนี้งานเดียวลูกกระสุนหมดเลยว่ะ งานหลักแสนนะเนี่ย อ่าดวลปืนครับดวลปืนอาจจะนับให้นะครับอันเลย สองสามโอ้โห ความไวนั้น ที่อยู่รอด หัวหน้าโจรหัวหน้าแกงก็เรียบร้อยไปแล้ว โชว์ สาวสาว
ส่งตัวผู้หญิงมา ส่งมาเดี๋ยวนี้
ส่งผู้หญิงมานะ
ส่งไปมา
โอ้โหไอ้นี่เอาด้ามยาวเลย ยาวแต่ไม่ใหญ่ มองข้างหลังเขาก็เป็นไง ไปแล้ว โอ้โห จบยัง จบยัง ขอเสียงปรบมือครับ กับการแสดงแอคชั่นน้อยๆนะฮะ สาวเชิญครับ